สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพับเกรดพรีเมียมมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับผม นะครับสวยมากนะครับด้ามจับเป็น จี สิบ นะครับลายพรางทหารนะครับผมแกะลายเป็นขีดสามขีดนะครับ น็อตกลางเลสตัวใหญ่ๆเลยครับผมสวยๆเลยครับทั้งสองฝั่งเปิดไว flipper นะครับ เปิดลื่นเปิดง่ายนะครับมีระบบ ball bearing นะครับเล่มนี้ สวยมากๆนะครับความยาวรวม แปดจุดแปด นิ้วนะครับผมใบมีดเหล็ก ดี ทู นะครับปัดเงานะครับผมความยาวใบมีดอยู่ที่ สามจุดแปด นิ้วนะครับผม กว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับตรงนี้เจาะรูสวยงามนะครับสามารถใช้ช่วยเปิดได้นะครับผม สันหนา สาม มิลนะครับ ปลาย slope นะครับผม น้ำหนักเบานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับหนึ่งขีดครึ่งนะครับผม ใบทรงสวยมากนะครับปัดเงานะครับผม ด้ามจับยาว ห้า นิ้วนะครับผม จี สิบ นะครับแกะลายพรางนะครับทำลายพรางนะครับผมแกะลายขีดสามขีด แบบประกบนะครับแกนกลางเป็นเหล็กมีอลูมิเนียมยึดแกนกลางนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับผมระบบล็อกเป็น liner lock ปลอดภัยนะครับพับ กลับไม่ได้แน่นอนนะครับผม มีระบบ ball bearing นะครับ เก็บง่ายนะครับผม จะไม่เด้งคืนนะครับมือเดียวก็เก็บได้นะครับ เปิดลื่นปิดง่ายนะครับผมเล่มนี้ สวยจัดเลยนะครับคมกริบแน่นอนนะครับความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผม สวยจัดเลยนะครับเล่มนี้ ราคาเบาๆนะครับผมเล่มนี้ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับด้านหลังมีกิฟเนปสแตนเลสนะครับผมมีรูร้อยเชือกนะครับ เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผมเล่มนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ add ไลน์นะครับ แอท แมน เอช เค นะครับ เอ็ม เอ เอ็น เอช เค มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมจ่ายปลายทาง สี่ร้อย บาทนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับสวยตรงปกคมกริบแน่นอนนะครับผม เปิดลื่นเก็บง่ายนะครับรับประกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับมีแบบใหม่ๆมาแน่นอนนะครับมันต้องมีโดนใจสักเล่มหนึ่งนะครับผม สวยแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่มขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ